สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เช้าวันนี้ถือว่าเป็นเช้าแรกนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬตรงนี้นะครับ ได้รับแสงแดดตั้งแต่เช้า ก่อนหน้าที่ผ่านมานั้น เจ็ดวัน แปด วันนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬแห่งนี้จะไม่ได้รับแสงแดดเลย จะเจอเฉพาะฝนที่ตกรวดตลอดมานะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าในช่วงที่ฝนตกชุกตลอดมาเขาไม่ได้รับแสงแดดนั้นก็จะทำให้ดินของบริเวณใต้ทรงพุ่มนั้น มีความชุ่มแล้วก็มีหญ้าขึ้นมาเยอะนะครับ จากนี้ไปถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ในการที่เราจะดำเนินการตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าบริเวณใต้ทรงพุ่มนี้ออกให้หมด แล้วเราก็ทำการหว่านปุ๋ยหรือให้ปุ๋ยในช่วงนี้ถือว่าเหมาะสมเพราะว่าเป็นช่วงที่แดด ออกมาเป็นปกติแล้วนะครับ บึงกาฬนั้นผจญกับฝนตกมาโอ้โหต่อเนื่องไม่ลืมหูลืมตาครับ ตกยังกับฟ้ารั่วนะครับ จาก เจ็ดแปด วันที่ผ่านมานี่ครับ คือสภาพที่หญ้าเขาเกิดเร็วมาก การที่หญ้าเขาเกิดเร็วๆแล้วก็โตเร็วอย่างนี้จะทำให้เกิดภาวะการแย่งชิงอาหารกันระหว่างรากของทุเรียนแล้วก็ต้นทุเรียนหนึ่งละ ประการที่สองก็คือหญ้าที่เขาคลุมปก หนาแน่นอย่างนี้ก็จะทำให้เกิดความชื้นรวมทั้งเวลาถูกแสงแดดเขาก็จะร้อนและชื้น จังหวะร้อนและชื้นนั้นก็อาจจะก่อให้เกิดเชื้อไฟทอปธอร่านะครับ เชื้อไฟทอปธอร่านี่เขาก็จะ มีลักษณะบูมในช่วงที่อากาศ แฉะแฉะดินแฉะแฉะอย่างนี้รวมทั้งทั้งที่ไม่มีแสงแดดด้วยนะครับ อของเรา ของเราเนี่ยปลูกในลักษณะไว้ที่โล่งอย่างนี้นี่ก็แก้ปัญหาเรื่องเชื้อไฟทอปธอร่าได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ว่าในช่วงฝนนี่ยังไงก็แนะนำให้ตัดหญ้าออกนะครับ บริเวณที่ติดกับโคนนี่ยิ่งเป็นจุดที่ชื้น แล้วก็จะเป็น จุดหนึ่งนะครับที่จะทำให้ ต้นทุเรียนของเรานั้นรากเน่าโคนเน่าได้ ถือว่าโอกาสดีครับ แดดมาแล้วเนี่ยแต่งกิ่งเราก็แต่งได้นะครับ กิ่งเราก็สามารถที่จะแต่งได้ หญ้าเราก็ตัดได้ ปุ๋ยเราก็ให้ได้ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีแสงแดด เป็นช่วงที่ ใบเขาเปิดแล้วก็รับแสงแดดมาสร้างอาหารหรือว่าปรุงอาหารได้เป็นอย่างดี นะครับ เป็นโอกาสเหมาะเลยนะครับ ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยในช่วงที่ฝนตก ตลอดมาหลายๆวันอ่ะ จังหวะนี้ถือว่าโชคดีแล้วครับ ให้ได้เลย นี่เห็นไหมครับ พอสภาพเขาได้รับแสงแดดเนี่ยความเขียวของเขาหรือว่าคลอโรฟิลเนี่ยก็เริ่มที่จะปรากฏเด่นชัดขึ้นมา ดูสภาพดินนะครับเนี่ยการปลูกแบบยกโคกหรือทำโคกให้ สไลด์อย่างนี้นี่เป็นข้อดีในช่วงฤดูฝน คือฝนเขาไม่แช่ไม่ขังตรงนี้ ดินก็ไม่ ไม่แฉะ เมื่อดินไม่แฉะนะครับรากก็ไม่เสียหาย เห็นได้ชัดเจนมากในเช้าวันนี้นะครับ เขาเริ่มเปล่งปลั่งขึ้นมาโอเคนะครับสำหรับเช้าวันนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ